โอเค สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เป็น ไกด์ Alchemist ทุบ Int ตอนที่ 2 นะ โดยผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการ์ดที่น่าสนใจนะครับ ว่าช่องไหนมันมีใบไหนน่าสนใจบ้าง เราใส่อะไรได้บ้างในสถานการณ์ไหน หรือใช้อะไรพอทดแทนได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่การ์ดอาวุธกันก่อนเลยนะ การ์ดอาวุธเนี่ย ใบที่ดีที่สุดในการเก็บเวลเนี่ย ผมมองว่าเป็นเมกาโลดอนนะ ก็คือตีท่า neutral 17.5% นี่แหละ เพราะว่ามันก็คือการ์ดธาตุธรรมดานั่นแหละครับ แต่ว่าเราตีเป็น neutral เท่ากับเราไม่ต้องเสียเซนีในการเปลี่ยนธาตุตัวเองเนาะ ถ้าเกิดคุณไปใช้ไอ้เชลฟิตหรือไอ้ไทรจอยเนี่ย คุณต้องเสียเซนีในการเปลี่ยนธาตุตัวเองนะครับ ส่วนไอ้แอสเตอร์เนี่ยคุณใช้ไม่ได้เนาะ เพราะคุณเปลี่ยนการโจมตีตัวเองเป็นธาตุพิษไม่ได้ ก็เมกาโลดอนดีสุดนะในการเก็บเวล ใบที่เทียบเคียงได้ของเมกาโลดอนก็จะเป็นไอ้ไทจอยกับเชลฟิตเนี่ย ถ้าคุณมีมันครบอยู่แล้วอะ5ใบอะคุณก็ใส่ไปก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องเปลืองเมกาโลดอน แล้วคุณก็ไปจัดการเรื่องเซนีเอานะ แต่แนะนำเมกาโลดอนมากสุด ลองมาที่เป็นตัวเลือกที่ใช้ได้ก็การ์ดทันจิโร่ก็โอเคนะ ผสม1ใบจะแรงแรงมาก หรือจริงๆใส่ทันจิโร่แม่ง5ใบเลยก็ยังได้นะ มันก็เหมือนการ์ดธาตุเหมือนกันแหละ เพราะเราก็เน้นตีมอนขนาดกลางขนาดเล็กอยู่แล้วด้วยเนาะ ทันจิโร่ก็ดี การ์ดใบนี้ก็ใช้ได้ครับ เพราะว่า final cri เราไม่ค่อยพออยู่แล้ว cri damage ก็ได้ damage เพิ่มอยู่แล้วเนาะ แต่จะไม่แรงเท่าทันจิโร่กับเมกาโลดอนนะ ก็ตัวเลือกในการเก็บเวลของการ์ดมันก็ประมาณนี้นะ ส่วน PVP เนี่ย ผมมองว่ามีดีๆอยู่เนี่ย ก็คือสติงที่ได้ Attack Speed เพิ่ม ถ้าเกิดเรา Attack Speed ไม่ตัน 1,000% ใน PVP เนาะ กับคาริสเบิร์กที่ได้ PVP Damage เพิ่ม ซึ่งเราไม่ได้หวังเรื่อง damage มากนัก แต่เราจะหวังเรื่องดูดเลือดที่ได้เพิ่มนะสำหรับคาริสเบิร์กเนี่ย ก็เป็น2ใบที่น่าสนใจนะสติงกับคาริสเบิร์ก โดยส่วนตัวผมเชียร์สติงมากกว่า แล้วก็ให้คุณถอดโล่ Attack Speed ไปใส่อย่างอื่นนะ ใน PVP แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีโล่จะเปลี่ยน Attack Speed มันก็จะตัน 1,000% อยู่แล้วเนาะ คุณก็ใส่คาริสเบิร์กไปก็ได้ก็ดีอยู่ โดย patch หน้าเนี่ยมันจะมีการ์ด patch หน้าอีก patch หน้ามันจะมีใบที่น่าสนใจอยู่นะ ก็คือไอ้การ์ดเฟรมสกูใบนี้นะ ใบนี้จะเป็นการ์ดสะท้อนกายภาพ 8% แล้วก็ P Reduct 8% นะ ไม่ใช่ PVP P Reduct นะ P Reduct ธรรมดา 8% นะ ใส่ 5 ใบก็ได้อย่างละ 40% ก็ค่อนข้างโอเคนะ Alchemist สามารถเล่นสะท้อนได้นะครับ ถึงจะไม่ได้สุดมากแต่ก็สามารถเล่นได้อยู่ ก็ใบนี้จะเป็นอีกใบที่น่าสนใจใน patch หน้านะครับ เอาล่ะ ต่อไปเราไปกันที่การ์ดชุดเนาะ การ์ดชุดก็การ์ดเลือดดีเสมอนะครับ เราก็ใส่เป็นสกายพีติดากอน2ใบก็ได้ หรือถ้าเรามีเดียโบเราใส่เป็นเดียโบ ก็ได้ ก็ดีเหมือนกัน เพราะเดียโบก็ได้รีเลือดกับ max เลือดเนาะ ส่วนอโนเลียนเนี่ยไม่ค่อยดีรีวายด้วยไม่ค่อยดีนะ แล้วก็จะมีการ์ด patch หน้าของส่วนเสื้อเนี่ย ก็จะเป็นใบนี้นะ เป็นกันเวท PVP 5.6% กับรีเลือด 2.4% ถ้าคุณใส่2ใบเนี่ยก็จะได้กันเวท PVP เนี่ย 11.2% กับรีเลือด 4.8% นะ ค่อนข้างดีใบนี้ หรือคุณจะใส่เป็นโลลีลูลีก็ได้นะ ที่มันเป็นการกายภาพเนาะ มันก็เหมือนกันแหละ แต่เป็นการกายภาพ แต่ผมมองว่าการเวทจะดีกว่านะ เพราะตัวเราค่อนข้างอ่อนแอต่อเวทนะ พอเราไม่ใส่ max เลือดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะโดนช็อตตายง่ายไปหน่อยนะ การ์ดเสื้อก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ ไปที่การ์ดรองเท้า การ์ดรองเท้าทีนี้เริ่มสำคัญแล้ว ผมมองว่าการ์ดรองเท้าเนี่ยใบแรกที่ไม่ใช่การ์ด elite เนี่ย คุณต้องมีใบใดใบหนึ่งระหว่างเอ็ดการ์เดย์หรือมูนไลท์เดย์นะ โดยข้อดีข้อเสียเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับมูนไลท์เดย์เนี่ย ในความคิดเห็นผมนะมูนไลท์เดย์จะดีกว่าสำหรับ Alchemist สายทุบในเกือบทุกกรณีนะ ในเกือบทุกกรณี เพราะว่าเราวิ่งช้ามากแล้วเราเป็นอาชีพตัวไล่ป่วน CC ใน PVP นะ ส่วนเรื่องการเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ยมูนไลท์เดย์มันก็ดีกว่าอยู่แล้ว มันวิ่งเร็วไง วิ่งเร็วก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็มูนไลท์เนี่ยจะดีกว่าเกือบทุกกรณี แต่เอ็ดการ์เนี่ย มันจะเหนือกว่าตรงที่ว่ามันเดินทะลุ firewall ได้ ทำให้คุณมีความสามารถในการไล่จับ wizard ได้ดีมาก ถ้าคุณใส่เอ็ดการ์นะ แต่ก็คุณก็ต้องมีเลือดเยอะหน่อยนะ พอเอ็ดการ์มันแลกมากับเลือดที่น้อย คุณก็ต้องไป ทำเลือดจากส่วนอื่นมานะ ไม่งั้นอาจจะโดน chain ทีเดียวตายได้ ในกรณีของเอ็ดการ์กับมูนไลท์เนี่ย ถ้าคุณมีใบไหนอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องซื้ออีกใบนะ เลือกใช้ใบเดียวก็พอ สมมุติคุณมีเอ็ดการ์อยู่แล้ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนหามูนไลท์นะ เลือกใช้ใบเดียวก็พอ ส่วนการ์ดช่อง2เนี่ย การ์ดช่อง2ก็แนะนำเป็นการ์ดเลือดเหมือนเดิมนะ แนะนำเป็นเนี่ยแหละใบนี้แหละ ดีสุดแล้ว การ์ดอื่นๆใน patch ไม่มีใบไหนดีนะ ในความเห็นผมนะ รวมถึงการ์ด patch หน้าด้วยนะ ก็ ไม่มีใบไหนดีนะ แล้วก็ เอเลนใช้แทนมูนไลท์ได้ประมาณนึงนะ ถ้าคุณมีเอเลนก็ใส่เอเลนแทนมูนไลท์ก็ได้ มันก็จะช้ากว่านิดนึงแหละ แต่ก็ดีกว่าไม่มีนะ ใช้เอเลนแทนก็ได้ แต่ตอบถ้าถามผมต่อให้คุณมีเอเลนแล้ว ผมก็ยังแนะนำให้ซื้อมูนไลท์มาเปลี่ยนอยู่ดีนะ เพราะมูนไลท์มันการ์ดค่อนข้างดีมากจริงๆ ต่อไปก็การ์ดที่ผ้าคลุมนะครับ การ์ดที่ผ้าคลุมก็เหมือนเดิมครับ การ์ดเลือด เพราะการ์ดเลือดดีมาก ก็ใส่มาริโอเนตไปเลย2ใบน่าจะจบสุด ส่วนการ์ดแปลกๆอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรดีนะ ผมว่ามาริโอเนต2ใบดีสุดนะ การ์ดผ้าคลุม ตัวเลือกการ์ด patch 120ก็เหมือนจะไม่มีด้วยนะ น่าจะไม่มีครับ มีใบไหนดีอ่ะมันเป็นการ์ดเก็บเวลนะการ์ด patch 120เราน่าจะเก็บเวลค่อนข้างโอเคอยู่แล้วผมต้องใช้การ์ดพวกนั้นนะ ต่อไปการ์ดประดับ การ์ดประดับอันนี้ก็ คุณต้องมีกันตันก่อน คุณต้องมีกันตันก่อน3ใบ ถ้าคุณมี โอบินิว อยู่แล้วก็ใช้ โอบินิว ก็ได้แต่ผมแนะนำเป็น เซียเตอร์นะผมกำลังจะหาเซียเตอร์มาเปลี่ยนเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าเซียเตอร์เนี่ยถ้าใส่3ใบมันได้ 100% นิดๆเนาะแล้วถ้าคุณไปโดน เกิดไปโดนวิสาส2มือที่มันลดการ stun ได้เงี้ยคุณก็จะมีผ้าปิดตาช่วยเป็น 110% มันก็จะโดนน้อยลงนะ หรือไปโดน Alchemist สาย1มือ ไอ้คาร์ทอร์นาโดอย่างเงี้ยก็ช่วยได้นิดนึงแต่ที่สำคัญที่สุดอะคือมันเป็น elite card นะ เราไม่รู้จะใส่อะไรในช่อง elite card นะถ้าเกิดเราเล่นสายเนี้ยสายทุบ Int cri ที่ใส่เซตขาว73ชิ้นเนี่ยกัน frost ใบเนี้ย Stem Worm เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นนะ ผมไม่ได้ใส่นะผมคิดว่ามันไม่ต้องใช้ไม่ค่อยจำเป็น ถ้าเกิดเราใส่กันตันที่ช่อง elite เนี่ย มันจะทำให้ช่องธรรมดาเราเนี่ยว่าง แล้วมาเลือกใส่การ์ดดีๆใบอื่นได้ เช่นออกเบบี้ที่ช่วยกันใบนะหรือจะเป็นบอลกันที่กันล็อกขาก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะใส่3ใบก็ ช่วยได้เยอะนะเราก็จะไล่จับเสกหรือ นั่นแหละไล่จับเสกได้ง่ายขึ้นนะการล็อกขาไอ้การใบนี่ก็คือจะช่วยให้เราเล่นได้ไหลลื่นขึ้นนะกิน Demonic Potion แล้วก็ติดใบตัวเองแป๊บเดียวนะ แล้วก็ยังมีตัวเลือกที่จะใส่ใบอื่นอย่าง golem ก็ได้เพราะอย่างที่บอก attack speed เราไม่ค่อยพอนะเราจะใส่ golem ช่วยก็ได้ ตัวเลือกมันจะเปิดมากขึ้นนะถ้าคุณใส่การ์ดกันตันที่ช่อง Elite Slot แทนนะ ก็ประมาณนี้นะการ์ดประดับส่วนสุดท้ายแล้วก็คือการ์ดหมวก การ์ดหมวกนี่ ไม่ค่อยมีใบไหน น่าสนใจเลยนะแต่ว่าเก็บเวลเนี่ยแน่นอนเนเรตดีสุดถ้าคุณมีเบนิมารุคุณใส่เบนิมารุไปก็ได้ เพราะว่าตัวอาชีพมันค่อนข้างขาดแคลน P damage bonus เนาะแล้วก็เราก็ไม่ได้ใส่การ์ดตรงอื่นช่วยด้วยก็ใส่เนเรตไปเลยก็ได้หรือใส่เบนิมารุไปเลยก็ได้ มอสเตอร์ก็เป็นตัวเลือกที่ใช้ได้นะ มอสเตอร์ก็โอเคแต่ พยายามดันพีโบให้ถึงสัก 100% ก่อนนะ งั้นเดี๋ยวมันจะเก็บเวลลำบากเกินไป ส่วนการ์ดใบอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีดีๆนะ ช่องหมวกเนี่ย แล้วถ้าลง PP เนี่ยจะมีแค่ Nightmare หรือ ไอ้ กอบบินเนี่ยที่น่าสนใจก็ Nightmare เนี่ยจะช่วยให้คุณรีเลือดเพิ่มนะถ้าคุณใส่โล่รีเลือดอยู่แล้วอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ถ้าคุณใส่โล่ Sacred Mission อยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ Mage Goblin ก็จะทำให้คุณ ต่อต้านแอร์ได้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นผมมองว่าการหมวกสำหรับ PVP เนี่ยไม่ได้มีแบบว่าเอ้ยคุณต้องมีนะอะไรเงี้ย ก็หมดแล้วนะ สำหรับการ์ดทั้งหมดนะครับว่าใบไหนเป็นใบไหนเราน่าใส่อะไรบ้างการ์ดทองที่มัน ไม่ได้จำเป็นมากผมก็จะไม่ได้แนะนำไปเนาะ ทีนี้ก็ มาดูตัวเลือกการ์ดที่ผมจะเลือกใช้ก็ได้มั้ง โดยตัวเลือกการ์ดที่ผมจะเลือกใช้เนี่ยก็ จริงผมก็ยังทำการ์ดผมไม่เสร็จหรอกแต่ถ้าอาวุธเนี่ยโดยส่วนตัวตัวเลือกผมเองเนี่ยผมจะใส่เมกาโลดอนเนี่ย ที่อาวุธผมเก็บเวลเนี่ย3ใบเนาะแต่มันก็ยังไม่เสร็จนะอย่างที่เห็น แล้วก็ตรงเนี้ยโล่เก็บเวลผมเนี่ยผมมีโล่2ชิ้นเนาะ ผมก็จะใส่เป็นแบบใส่แค่ที่มันมีอ่ะอย่างผมมีบิ๊กฟุตกับอีวิลดูดเหลือๆอยู่ผมก็ใส่ไปนะ เก็บเวลเราไม่ได้เน้นมากเนาะ ส่วน PP เนี่ยก็ผมจะไม่เปลี่ยนเมกาโลดอนตรงอาวุธนะ จะไม่เปลี่ยนการ์ดธาตุตรงอาวุธผมก็ปล่อยไว้งั้นแหละแล้วผมจะไปใส่ ถ้าเกิดผมแก้เสร็จเนี่ยผมจะใส่เป็น Attack Speed 2ใบนะก็คือใส่เป็น Sting 2ใบนะ ก็จะได้ Attack Speed 100% นี้ ต่อไปที่การ์ดเสื้อเนี่ยก็คือ ผมก็ใส่การ์ดเลือดแค่นั้นเลย ตอนนี้ผมใส่เป็นเดียโบนะ1ใบเพราะผมแลกมาได้จากสลามมันเหลือเนาะแล้วพอแผ่นหน้าเนี่ยผมอาจจะใส่ ไอ้นี่ใบหนึ่งผมคงไม่ใส่การ์ดเลือด 20% แล้วผมคงไปใส่การ์ดรีเลือดใบหนึ่งก็คือไอ้โกเลมเมื่อกี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ โกเลม นี่ผมอาจจะใส่ใบนี้คู่ใบหนึ่งนะเดียโบก็คงไม่ถอดหรอกก็คงใส่เดียโบไปแหละคู่กับอันนี้ใบหนึ่ง ก็ ส่วนของผ้าคลุมเนี่ย ผ้าคลุมผมว่าผมก็คงใส่ ไอ้มาริเนต2ใบนะผมมีแล้วด้วยมาริเนต2ใบก็ใส่มาริเนต2ใบจบส่วนของผ้าคลุมนะ รองเท้าเนี่ย ใส่คาไว้เลยรองเท้าเนี่ยผมใส่แบบนี้เลยนะแล้วก็ใส่คาไว้เลยผมใส่รองเท้าขาวเนาะเก็บเวล PP ก็ใส่รองเท้านี่แหละ ก็จะใส่เป็น Moonlight คู่กับการเลือด 20% ใบหนึ่งนะผมจะใส่เป็นแบบนี้ไปเลย แล้วในส่วนของประดับเนี่ย ก็คือ ผมใส่เป็นโอบินิวอยู่เนาะเพราะว่าผมยังหาไอ้นี่ไม่ได้ก็คือใส่เป็นโอบินิวหมดเลย ส่วนของ Elite Slot เนี่ยก็ไม่มีการ์ดจะใส่นะเพราะผมยังหาซีอเตอร์ไม่ได้เนาะแต่ตัวเลือกที่ผมจะเล่นนะก็จะเป็นโอบินิวเนี่ย ไม่เอาใส่ซีอเตอร์3ใบ แล้วผมจะใส่โกเลม3ใบนะเท่ากับการ Attack Speed ผมเนี่ยจะมีที่โล่เนี่ย ที่โล่ตัวเนี้ย2ใบ เป็นการ์ดสติง2ใบคู่กับการ์ดโกเลม3ใบที่ประดับนะที่ผมคาดหวังไว้นะว่าจะทำก็ประดับก็เท่านี้นะเป็นซีอเตอร์คู่กับโกเลมที่ผมวางแผนไว้นะ ส่วนของหมวกเนี่ย ผมว่าผมใส่แบบนี้เลยเนี่ยแหละไม่เปลี่ยนอะไรละ ผมใส่อยู่เป็นเบนิมารุ3ใบแล้วก็มาดุกใบหนึ่งนะ ก็ตามนี้เลยผมคงไม่ดิ้นรนอะไรเพิ่มนะ ก็น่าจะจบประมาณเท่านี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ส่วนใครมีคำถามสงสัยอะไรก็เหมือนเดิมนะครับถามไว้ในช่องคอมเมนต์ได้ เดี๋ยว ผมก็ไปตอบเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ ส่วนคลิปวิดีโอหน้าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาวันไหน แต่จะเป็นเรื่องของออฟแมวนะ ว่าตัวเลือกออฟแมวเราเนี่ยเรามีอะไรบ้างนะ ทั้งในการเก็บเวลและ PVP เนาะแต่หลักๆก็คือผมจะให้ทำออฟแมวแค่ชุดเดียวเท่านั้นแหละ ก็คือผมจะเน้นไปที่ PVP นะ อย่างที่บอกว่าอาชีพนี้มันเด่น PVP เนาะเวลเราเอาแค่พอประมาณก็พอ ก็ยังไงใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ไลค์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ